สวัสดีครับ สมชายมณี MC ศูนย์โคดนะครับน้านายมาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ก็ อีกหนึ่งวันนะครับที่มีการ ร่วม อวยพรวันเกิดนะครับให้กับน้องโมเมนะครับ วันนี้น้องโมเมนะครับ ก็จะมี เสื้อมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
และก็ถือว่าเป็นรางวัลน้ำใจเล็กน้อยนะครับมอบเสื้อให้กับนะครับทีมงานช้างแสดงเราได้ใส่นะครับ
เก็บบรรยากาศนะครับแห่งความสนุกนะครับของ ครอบครัวลานแสดงแล้วนะครับนี่คือเป็นครอบครัวนะครับผม
ต้นตาเก๋นะครับ ก็แสดงความยินดีนะครับ
ครอบครัวของเรานะครับมีอะไรก็จะร่วมกิจกรรมด้วยกันนะ
เป็น ในวันเกิดวันนี้นะครับ Happy Birthday นะครับน้องโมเมนะครับครบอายุ 15 ปีครับผม
ครับน้องโมเมอายุ 15 ปีแล้วนะครับอายุ15ขวบ ครับเดี๋ยวน้องโมเมอยู่กับควานเขียวนะ อยู่ด้วยกันมา 15 แล้วนะครับ แต่น้านายอาจจะเยอะกว่าน้องโมเมนะครับ นี่เป็นการเลี้ยงเฉลิมฉลองแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ครอบครัว ลานแสดงของเรานะครับ มีให้กับ ลานแสดงนะครับผม เราจะมีเสื้อแจกให้นะครับกับ นักแสดงทุกเชือกเลยนะครับ เราคือครอบครัวด้วยกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัวการแสดง ครอบครัวลานแสดงครับ
Happy Birthday น้องโมเมนะครับ
โมเมครับนี่น้องโมเมครับเจ้าของวันเกิดนะครับวันนี้ใส่เสื้อสีชมพู
วันเกิดน้องโมเมครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับน้องโมเมนะครับ
ผมแล้วก็ภาพบรรยากาศนะครับที่น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่
อยู่ด้วยกันมา 15 ปีแล้วนะครับ
อบอุ่นนะครับมาในการนะครับจากน้องช้างและก็น้องโมเม นะครับก็
ก็มีกิจกรรมที่จะ
เลี้ยงได้สบายๆนะครับก็มี
เลี้ยงกับเพื่อนๆด้วยนะครับผม
ขนมนะครับมอบให้กับ
นะครับ นี่เป็นกิจกรรมที่น่ารักน่ารักนะครับ
ทีมงานช้างแสดงของเราได้นะครับ
ครอบครัวควานช้างแสดงครับ ครอบครัวช้างแสดงของเรานะฮะ
นะครับที่
ไม่ลืมนะครอบครัวด้วยกันนะฮะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ให้นะครับผม ขอบคุณนะครับ
น้องโมเมนะครับ
แล้วก็ภาพบรรยากาศ
โอ้มีของขวัญวันเกิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับเลย มี ผูกข้อต่อแขนด้วยนะครับ จากแม่ๆด้วยนะครับแม่แม่ FC นี่ โอ้ยดู เนี่ย จ้าโอ้ยมีผูกข้อต่อแขนด้วยให้น้องด้วย นะฮะ
ถ่ายรูป
อันนี้เป็นการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเฉพาะเขาเรียกว่าเฉพาะลานแสดงนะครับ เฉพาะลานแสดงนะ
เดี๋ยวแม่โอนมีเสื้อมาให้นะ
นะ จ้า
อย่างสวยนะยังสั่งทำอยู่ของแม่นี่นะคะจาก
จ้าจ้าจ้า
ลุงสุพจน์นะคะให้ทุกคนเลยนะ
จ้า ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ
ผู้บ่าวผู้สาวคุยกันหน่อยซิ
เขาเรียกว่าครอบครัวลานแสดงก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นครอบครัวลานแสดงของเรานะครับ ผมแล้วก็อยู่แบบ สบายๆเราอยู่แบบน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผม
แม่เอนนี่นะคะ 300 คะแนนให้กับน้อง
โอ้ ครับก็มีของขวัญนะครับให้กับ น้องโมเมด้วยอายุครบ 15 ปี น้องโมเมถือว่าเป็นเกือบจะเป็นพี่ใหญ่นะของการแสดงกันแล้วกันเนาะ
อยู่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ยอยู่นานกว่าเพื่อนนะ
15 ปีแล้ว15 10 16 ปีอ่ะ16 ปี
หมายถึงว่าเป็นครอบครัวที่อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
นั่นแหละก็คือนานกว่าเพื่อนนะเชือกนี้คือนานก็นานกว่าเพื่อน แล้วก็สายฟ้าสายฟ้าด้วย สายฟ้าด้วยสายฟ้า นะจำได้หมดแหละเชือกไหนเนาะเชือกไหนที่อยู่นานกว่าละอยู่นานกว่า อยู่พร้อม ๆ กับพวกเรารู้เลยว่าเชือกไหนจะอยู่ แต่ส่วนมากแล้วเชือกที่อยู่ นานๆกว่าเขาจะปลดระวางแล้วเขาไปเป็น อายุเยอะแล้วนะครับ อาจจะทำงานไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะมาแสดงโชว์ แบบเด็กๆไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือว่าเป็นรุ่นที่สองนะครับ อันนี้รุ่นสองรุ่นสามนะครับมีรุ่นสามนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามก็ไปหมดแล้วนะครับ นะฮะ
ไงเนี่ยวันแรกก็ลองไงเนี่ย
ฮะ
วันแรกก็ลองละไงเนี่ย
อ๋อแล้ววัน
ดีวันแรกมันออก
อะไรนะ
ออกใต้ดี
อะไรอะไรนะพูดเรื่องอะไรนะ คลอด
วันแรกดี
ตอนแรกว่าจะคลอดวันนี้เนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ cancel ในการคลอดนะครับ น้องยังไม่ออกนะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมล่ะครับ ยังไม่ออก ยังไม่ตกลูกทำไม
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาแสดงว่า พ่อควาเนี่ยนับวันผิดแล้วท่านเอ้ยดูเต้านมก็ตั้งแล้วตั้งอีก นมก็ พุ่งแล้วพุ่งอีกนะเอาใจเย็นลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆนะครับ คลอดวันไหนก็คือวันนั้นแหละนะครับ นี่นี่นี่เจ้าของวันเกิดนะครับ วันนี้ใส่ โอ้โหสีชมพูนะครับใส่เสื้อสีชมพูด้วยพ่อควานนะครับ แล้วก็นี่ฮะดูสิครับน่ารักมากเลย
เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ
จ้า จ้าผม
เจ้าที่เดี๋ยวผบจะแจก
โอเคครับเดี๋ยวผบแจกให้เนาะนะครับก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณควานเขียวด้วยนะครับ ผมขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะนะครับ อยู่ด้วยกันมาตั้ง15 16 17 20 ปีแล้ว ตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับตอนน้องยังเด็กเด็กมากนะฮะตอนเล็ก ๆ เลยตอนนี้ก็ เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะครับ เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะครับผม รุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ ผ่านไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ที่ยังอยู่ รุ่นปกติอยู่นะครับ <laughs> อยู่จนเกษียณนะครับ เจ้าหน้าที่เราอยู่จนเกษียณนะครับเห็น เด็กๆ เห็นน้องๆ เห็นเพื่อนๆควานช้างเรามี ได้ดิบได้ดีเราก็มีความสุขด้วยนะครับ เราก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ เราก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปสุพจน์ครับ แล้วสุพจน์นะไปแล้วมาแล้วก็ไป เพราะแล้วก็ไป <laughs> นี่ฮะตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว ถ้าอยากจะรู้ว่าตอนเด็ก ๆ นะครับ น้องโมเมเป็นยังไงติดตามคลิปของน้านายตั้งแต่ตอนเล็ก ๆ นะครับ มีอยู่นะฮะน้านายก็เคยลงคลิปอยู่นะครับ ตั้งแต่ตอน เด็ก ๆ เลยนะครับ เคยลงอยู่นะครับนะ นี่นะตอนนี้เป็นสาวแล้วนะจ๊ะ15 ปีแล้วนะครับ เป็นสาวแล้วนะครับผมนะครับ
นี่รอก่อนแม่เลย
นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ นะอวยพรให้น้องโมเมของเรานะครับถือว่าเป็นขวัญสุรินทร์นะครับ เป็นขวัญเมืองขวัญสุรินทร์ของเราตลอดไปนะครับ มีคนรักคนหลงคน เมตตา นะครับ ต่อไปนะครับชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เป็น เรื่องลือนะครับของชาวสุรินทร์เรานะครับ ผมในวันเกิดของขวัญสุรินทร์นะครับ สำหรับ story ของสุรินทร์ขวัญสุรินทร์ก็มีเยอะนะครับแต่น้านายตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ว่ามี story อะไรมากมายนะครับ ที่เกี่ยวกับน้องขวัญสุรินทร์นะครับ แต่ story ต่างๆของน้องเนี่ย นะก็ค่อนข้างที่จะ มีความหมายมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับให้กับช่องน้านายด้วยนะครับ ผมกด sub กันหรือยังครับ ตอนนี้เข้ามาชมเนาะถ้ายังไม่ได้กด sub นะครับ ก็กด sub ไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยเนาะนะครับ จะได้หลายๆ sub นะครับ เป็นหมื่นเป็นแสน sub เป็นล้าน sub เลยนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้านายด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีครับ นี่ครับเจ้าของวันเกิดนะครับขวัญสุรินทร์สวัสดีครับผม